ในยามที่สูญเสีย ไม่ยอมเสียศูนย์เอาความทุกข์มาเป็นทุน สู้ไปไม่มีข้อแม้
เป็นไร เมื่อกี้ร้องดีแล้ว เพราะมาก เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งนะ ทุกคนเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะ โอเคนะ มา อ้าว เพลิน เพลิน เพลินจะไปไหนอีกคุยกันก่อนดิโกรธอะไรเราวะ
เราร้องไม่ได้ แกก็เอาแต่ชม แกโกหกเราทำไมวะ
ก็มันดีขึ้นแล้วจริงๆอะแล้วมันกำลังจะดีขึ้นไปอีกขอแค่เธอซ้อมเยอะๆ
ซ้อมแค่ไหนมันก็ได้แค่นี้ ร้องไม่ได้มันก็คือร้องไม่ได้
ก็ลองดูก่อนดิอย่าเพิ่งท้อ เรายังเชื่อในตัวเธอเลยอะเธอก็ต้องเชื่อในตัวเองดิ ใครไม่เชื่อเธอเรานี่แหละที่จะเชื่อ ใครหน้าไหนที่มันจะมาพูดอะไรกับเธออะ เดี๋ยวเราจัดการให้ โอเคไหม
พอเหอะกี้ มันน่ารำคาญ แกคิดว่าฉันยอมรับความจริงไม่ได้เหรอ คิดว่าฉันอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ นี่แกเข้าใจฉันจริงๆปะวะ
คิดว่าเธอเสียใจอะ แล้วเราไม่เสียใจเหรอ เราแค่ไม่อยากเห็นเธอร้องไห้ที่ร้องเพลงไม่เหมือนเดิม คิดว่าเครียดเป็นอยู่คนเดียวเหรอ เราก็เครียดด้วย